หน่วยการเรียนรู้ที่ 1 กฎหมายที่เกี่ยวข้องกับชีวิตประจำวัน เรื่องกฎหมายน่ารู้ รายวิชาสังคมศึกษา ศาสนา และวัฒนธรรม ชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 กฎหมาย หมายถึง กฎที่สถาบันหรือผู้มีอำนาจสูงสุดในรัฐได้ตราขึ้น เพื่อใช้บังคับให้บุคคลปฏิบัติตาม โดยมีข้อปฏิบัติ และบทลงโทษไว้อย่างชัดเจน กฎหมายที่เกี่ยวข้องกับชีวิตประจำวันที่นักเรียนควรรู้ ได้แก่ กฎหมายจราจร กฎหมายยาเสพติดให้โทษ กฎหมายทะเบียนราษฎร 1. กฎหมายเกี่ยวกับการจราจรทางบก เป็นกฎหมายที่เกี่ยวข้องกับการเดินทาง ซึ่งได้บัญญัติขึ้นเพื่อใช้ควบคุมเส้นทางของผู้ขับขี่รถยนต์ รถจักรยานยนต์ รถจักรยานหรือคนเดินเท้าให้ปฏิบัติตาม 1. สัญญาณจราจร เครื่องหมายที่สำคัญของการจราจรทางบก คือสัญญาณจราจร ซึ่งเป็นสัญญาณที่อาจแสดงด้วยธง ไฟฟ้า มือแขน เสียงนกหวีด สัญญาณจราจรที่มักพบเห็นได้ในชีวิตประจำวัน แบ่งได้เป็น 3 ลักษณะดังนี้ 1. สัญญาณไฟจราจร มี 3 สี คือ สีแดง สีเหลืองอำพัน และสีเขียว 2. สัญญาณจราจรที่แสดงด้วยมือและแขน 3. สัญญาณจราจรที่แสดงด้วยเสียง 2. การปฏิบัติตามกฎจราจรของคนเดินเท้า 1. ทางใดมีทางเท้าหรือไหล่ทางอยู่ข้างทางเดินรถ ให้คนเดินเท้าเดินบนทางเท้าหรือไหล่ทาง 2. ภายในระยะไม่เกิน 100 เมตร นับจากทางข้าม ห้ามมิให้คนเดินเท้าข้ามถนนนอกทางข้าม 3. การเดินข้ามถนนในทางข้ามที่มีสัญญาณไฟจราจรควบคุม เมื่อเห็นสัญญาณไฟจราจรให้ปฏิบัติดังนี้ สีแดง เมื่อมีสัญญาณไฟจราจรสีแดง ให้คนเดินเท้าหยุดรออยู่บนทางเท้า บนเกาะแบ่งทางเดินรถ หรือในเขตที่ปลอดภัย สีเขียว เมื่อมีสัญญาณไฟจราจรสีเขียว ให้คนเดินเท้าข้ามถนนได้ หากสัญญาณไฟจราจรเขียวกระพริบ ไม่ว่าจะเป็นทางด้านใดของถนน ให้คนเดินเท้าที่ยังไม่ได้ข้ามถนนหยุดรอบนทางเท้า บนเกาะถนน หรือในเขตที่ปลอดภัย 3. การปฏิบัติตามกฎจราจรของผู้ขับขี่รถจักรยาน ควรปฏิบัติดังนี้ 1. ถ้ามีทางที่ได้จัดทำไว้สำหรับรถจักรยาน ผู้ขับขี่รถจักรยานต้องขับขี่ในทางนั้น 2. ผู้ขับขี่รถจักรยานต้องขับให้ชิดขอบทางด้านซ้ายของทางรถไหล่ทาง หรือทางที่จัดทำไว้สำหรับรถจักรยานให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ 3. รถจักรยานที่ใช้ในทางเดินรถไหล่ทาง หรือทางที่ได้จัดไว้สำหรับรถจักรยาน ผู้ขับขี่รถจักรยานต้องจัดอุปกรณ์ประกอบรถจักรยานดังนี้ โคมไฟติดหน้ารถจักรยานแสงขาวต้องไม่น้อยกว่า 1 ดวง ที่ให้แสงไฟส่องตรงไปข้างหน้า กระดิ่งที่ให้สัญญาณได้ยินในระยะที่ไม่น้อยกว่า 30 เมตร โคมไฟติดท้ายรถจักรยานแสงสีแดงต้องไม่น้อยกว่า 1 ดวง ที่ให้แสงสว่างตรงไปข้างหลัง เครื่องห้ามล้อที่ใช้การได้ดีเมื่อใช้สามารถทำให้รถจักรยานหยุดได้ทันที 4. ประโยชน์ของการปฏิบัติตามกฎหมายจราจรมีดังนี้ 1. ทำให้การจราจรบนท้องถนนไม่ติดขัด 2. ป้องกันการเกิดอุบัติเหตุบนท้องถนน 3. ลดความสูญเสียทางด้านเศรษฐกิจ เมื่อไม่เกิดอุบัติเหตุทำให้ประชาชนไม่ต้องเสียเงินค่ารักษาพยาบาล 2. กฎหมายเกี่ยวกับทะเบียนราษฎร เป็นกฎหมายที่เกี่ยวกับทะเบียนคน และทะเบียนบ้าน เป็นกฎหมายสำคัญที่กำหนดระเบียบในการแจ้งเกิด การแจ้งตาย และการย้ายที่อยู่ กฎหมายเกี่ยวกับทะเบียนราษฎรมีสาระสำคัญ ดังนี้ 1. การแจ้งเกิด เมื่อมีคนเกิดในบ้าน เจ้าบ้านจะต้องทำการแจ้งต่อนายทะเบียนท้องที่ที่มีคนเกิดภายใน 15 วัน นับตั้งแต่วันที่เกิด 2. การแจ้งตาย เมื่อมีคนตายในบ้าน ให้เจ้าบ้านหรือผู้พบศพแจ้งต่อนายทะเบียนท้องที่ที่มีคนตายภายใน 24 ชั่วโมง 3. การแจ้งย้ายที่อยู่ เมื่อมีการย้ายที่อยู่จะต้องมีการแจ้งย้ายออกจากทะเบียนบ้านเดิม และต้องแจ้งย้ายเข้าในทะเบียนบ้านใหม่ ซึ่งผู้นั้นย้ายไปอยู่ การแจ้งย้ายที่อยู่ มีดังนี้ 1. การแจ้งย้ายออก 2. การแจ้งย้ายเข้า การย้ายที่อยู่ สามารถแจ้งย้ายปลายทางได้ โดยกฎหมายกำหนดให้ผู้ย้ายที่อยู่เป็นผู้แจ้งต่อนายทะเบียน หากมอบหมายแจ้งย้ายปลายทาง จะมีหนังสือมอบหมายปรากฏข้อความชัดเจนว่า บุคคลใดได้มอบหมายให้มาแจ้งการย้ายที่อยู่ปลายทางแทน และมอบหมายให้ย้ายที่อยู่ของบุคคลใดบ้าง และจะทำการย้ายเข้าบ้านเลขที่ใดหลักฐานที่ต้องนำมาแสดงในการแจ้งย้ายที่อยู่ได้แก่ บัตรประจำตัวประชาชนของผู้ประสงค์จะย้ายปลายทาง บัตรประจำตัวประชาชนของเจ้าบ้าน หนังสือคำยินยอมของเจ้าบ้าน สำเนาทะเบียนบ้านฉบับเจ้าบ้าน 4. ประโยชน์ของการปฏิบัติตนตามกฎหมายทะเบียนราษฎรมีดังนี้ 1. ทำให้ทราบข้อมูลของจำนวนประชากรในแต่ละท้องถิ่นหรือจังหวัดที่เป็นปัจจุบัน ทำให้รัฐบาลจัดสรรเงินงบประมาณในการพัฒนาถิ่นได้อย่างเหมาะสม เช่น ด้านการศึกษา ด้านการคมนาคม 2. ทำให้การพัฒนาด้านการเมืองการปกครองในระบอบประชาธิปไตยเกี่ยวกับการเลือกตั้งสมาชิกสภาในระดับท้องถิ่น และระดับประเทศเป็นไปอย่างเหมาะสม 3. เป็นประโยชน์ต่อความสงบเรียบร้อยของสังคม ในกรณีมีปัญหาใด ๆ เกิดขึ้นเกี่ยวกับเรื่องอาชญากรรม เจ้าหน้าที่ของบ้านเมืองสามารถติดตามตัวบุคคลตามข้อมูลที่มีอยู่ได้อย่างถูกต้อง 3. กฎหมายเกี่ยวกับยาเสพติดให้โทษ ยาเสพติดหมายถึงสารเคมีหรือวัตถุชนิดใด ๆ ซึ่งเมื่อได้เสพเข้าสู่ร่างกายไม่ว่าจะโดยวิธีรับประทานดมสูบฉีด หรือด้วยประการใด ๆ แล้วทำให้เกิดผลต่อร่างกาย และจิตใจในลักษณะสำคัญ เช่น ต้องเพิ่มขนาดการเสพขึ้นเป็นลำดับ มีอาการอยากเมื่อขาดยา มีความต้องการเสพอย่างรุนแรงตลอดเวลา 1. ประเภทของยาเสพติดให้โทษ พระราชบัญญัติยาเสพติดให้โทษ พุทธศักราช 2522 แบ่งยาเสพติดให้โทษออกเป็น 5 ประเภท ดังนี้ ยาเสพติดให้โทษ ประเภทที่ 1 เช่น แอมเฟตามีนยาบ้า ยาเสพติดให้โทษ ประเภทที่ 2 เช่น มอร์ฟีน ฝิ่น ยาเสพติดให้โทษ ประเภทที่ 3 เช่น ยาแก้ไอน้ำเชื่อม ซึ่งมีทิงเจอร์ฝิ่น การบูร เป็นส่วนผสม ยาเสพติดให้โทษ ประเภทที่ 4 เช่น อะเซติกแอนไฮไดรด์ คลอไรด์ ยาเสพติดให้โทษประเภทที่ 5 เช่น กัญชา พืชกระท่อม 2. ความผิดเกี่ยวกับยาเสพติดให้โทษ สามารถแบ่งตามลักษณะการกระทำความผิดได้เป็น 5 ฐานดังนี้ 1. ฐานผลิตนำเข้า ส่งออกซึ่งยาเสพติดให้โทษ 2. ฐานจำหน่ายหรือมีไว้ในความครอบครองเพื่อจำหน่าย 3. ฐานมีไว้ในความครอบครองซึ่งยาเสพติดให้โทษ 4. ฐานเสพยาเสพติดให้โทษ 5. ฐานโฆษณาเพื่อการค้าซึ่งยาเสพติดให้โทษ 3. ตัวอย่างโทษของผู้ที่กระทำความผิด ผู้ที่เสพยาเสพติดให้โทษประเภทหนึ่ง เช่น เฮโรอีน แอมเฟตามีน ยาบ้า ต้องระวังโทษจำคุกตั้งแต่ 6 เดือนถึง 3 ปี หรือปรับตั้งแต่ 10,000 บาทถึง 60,000 บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ 4. ประโยชน์ของการปฏิบัติตามกฎหมายยาเสพติด มีดังนี้ 1. มีประโยชน์ต่อสุขภาพ ผู้ที่ไม่เสพยาเสพติดย่อมมีสุขภาพแข็งแรง 2. ช่วยให้อยู่ร่วมกับผู้อื่นได้ตามปกติ ไม่เป็นที่รังเกียจของผู้อื่น 3. ไม่ถูกลงโทษตามกฎหมาย ทำให้มีประวัติความประพฤติที่ดี